ชงห่างครับติดเกี่ยวหลังเท้าครับ ได้ครับ อ๋อยังอยู่ครับ สวยครับ เสียนกเกี่ยว ลูกลงครับ
เสิร์ฟครับหกต่อห้า โอ้กล้องบุรีรัมย์แต่หยอดไม่ข้ามครับ เจ็ดต่อห้าเมียนมาเสิร์ฟ ลูกลงครับเสียนกเช็คออกพลาดครับ แปดต่อห้าเสียนกเปิดสวย ตะชงได้แล้วครับ ห้าต่อแปด เสิร์ฟพลิกเน็ตดีครับ หกต่อแปดครับเสียนกบุรีรัมย์เสิร์ฟ พลิกเน็ตดีครับ เสิร์ฟได้สองแต้มติดครับ เจ็ดต่อแปดเสียนกเสิร์ฟยอด เปิดหลังเท้าได้ครับ ยังอยู่ เออถือว่าคล่องตัวมากครับเมียนมาครับ แปดต่อเจ็ด ก้องบุรีรัมย์เปิดดีมากครับ เจ็ดต่อแปดเสียนกบุรีรัมย์เสิร์ฟ เมียนมาเปิดหัวได้สวย อือหือจังหวะ ชงนี้ถือว่าชงดีมากครับ แปดต่อเจ็ด เสียนกบุรีรัมย์ชงห่าง ยังเตะได้ครับ เจ็ดต่อแปดเสียนกเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ เมียนมาเสิร์ฟเปลี่ยนท่าเสิร์ฟปั่นครับตานางรองเปิดเสียนกชง อือหือจมหน้าเน็ตครับ เจ็ดต่อแปดเสียนกเสิร์ฟยอด ยังเปิดซ้ายได้ครับ แปดต่อเจ็ดครับ เมียนมาเสิร์ฟ เสียนกเสิร์ฟ ดูครับจังหวะเปิดลูกแรกเขาเปิดดีมากครับ แปดต่อเจ็ดเมียนมาเสิร์ฟ ตานางรองเปิดซ้าย เอาติดเกี่ยว โอ้โห ต้องยอมแล้วครับลูกนี้ครับเตะเต็มข้อแต่โดนเต็มแปรเหมือนกันครับ เก้าต่อเจ็ดครับเมียนมาเสิร์ฟ ตานางรองเปิด เสียนกชงห่างกระโดดปาดเจิดออกหลังไปเลยครับ สิบต่อเจ็ด ติดเกี่ยว มิงกะลาบา โอ้ สิบเอ็ดต่อเจ็ด เมียนมาเสิร์ฟ ตะนางรองเปิดหัว เสียนกชงสวยแล้วครับ ติดเกี่ยวอีกแล้วครับตั้งหัวมามิงกะลาบาโอ้โห ลูกนี้ไม่ข้ามครับ พม่าเปิดได้ ตาเกี่ยวไม่อยู่ครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดเมียนมาเสิร์ฟ ตานางรองเปิดสวยแล้วครับเสียนกชงห่าง เจ้ากล้องยังเตะได้ครับ เจ็ด ต่อสิบเอ็ดเสียนกเสิร์ฟ อ้าวแตกบ้างครับ แปดต่อสิบเอ็ดเสียนกเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ เมียนมาเสิร์ฟสิบเอ็ดต่อแปด กล้องบุรีรัมย์ลากเล่นเองครับ ยังเปิดหัวได้โอ้โหอย่างนี้ จะเหลือแล้วครับ สิบสองต่อแปด เสียนกเสิร์ฟแปดต่อสิบสอง โอเคครับกรรมการเด็ดขาดครับ เก้าต่อสิบสอง สิบสองต่อเก้า ตาหนึ่งลองเปิดซ้าย เก้าต่อสิบสองเสียนกเสิร์ฟยอด เปิดซ้ายไม่ดีครับ เตะหลุดออกหลังไปครับเอาแล้วครับเสียนกเริ่มเจาะแล้วครับ เสียนกบุรีรัมย์เสิร์ฟ ยอดครับเปิดหัวได้สวย เจ็บจริงหรือเปล่า ยังเทคตัวเตะได้ครับ สิบสองต่อสิบ เมียนมาเสิร์ฟ เสียนก โอ้ชงเปิดล้นครับ สิบสามต่อสิบ กล้องเปิดไม่ดีครับตายังชงได้ อือหือลูกนี้สิบ ต่อสิบสาม เสียนกบุรีรัมย์เสิร์ฟ ชงสวยมากครับ สิบสามต่อสิบเมียนมาเสิร์ฟ กล้องเปิดดีแล้วครับ โอ้โหเสียนกชงล้นครับ ลูกเดียวเกมครับสิบสี่ต่อสิบ เสียนกเปิดกองบุรีรัมย์ต้องลากเตะเองครับ อ้าวโดนเน็ตเด้งกลับครับจบเกมเลยครับ สรุปผลการแข่งขันครับเป็นทางด้านเมียนมาเอาชนะไปสอง สองเซตรวดครับ